ใครจะมีสตางค์ก็มีไป ใครจะไปเหยียบดาวก็ตามใจ ใครจะคอยแข่งกันไปไหน ปล่อยตามใจเขา คิดให้หน่อย
Yes ต่อต่อต่อ
เธอก็ลืมความเหงา
ระวังไมค์หลุดโฟกัส
นั่นก็พอแล้ว
ป้า
สิ่งใด
ไม่มีท่า
ค่า
ฟรีก็มีแบบ
คนไขว่และคว้ากันไป
ปะปะ
ไม่ขอ
ปะปะอะไรได้หมด
ยืดยื้อให้เหนื่อยใจ ฉันขอเธอคนเดียว
อาจจะหยุด move แล้วเล่น ในหัวแทนอาจจะหยุด move แต่แบบ เล่นได้หมดหยุด move แค่ถูกใจ
เธอใจจริงแท้
เนี่ย พุ่งให้มันแบบ เอาอะไรมาแลกก็ไม่ยอม มันจะมีท่าหนึ่งที่อะไรสักอย่างอะไรอย่างเงี้ย อะไรอ่ะ สักอย่างอ่ะ ปุ้งปะอันปุ้งปะให้มันมี yes หนักเบาดีแล้วไปเปิดใหม่
ค่ะ
ลายนี้ใช่ไหม เบอร์สามเป็นแบบนี้ใช่ไหม
อย่างเงี้ย
อ่านั่น yeah
ได้
ทำไมอ่ะ
ให้ใครจะสานลายนี้
เพื่อ
ไม่
What does it mean?
ท่าขอดูท่าพี่ต้องรู้ก่อนว่าท่ามันทำอะไรหาอะไรอ่ะ
อะไรแบบเทมจำไม่ได้เขาทำให้มันดูเหมือนยันเลยอะ
แค่แอนค่ะแอนแค่แอนค่ะแอนแค่แอนดะแอนจะจะจะ
แต่ตอนเขาทำมัน
จะ
ทำให้เทมจำไม่ได้ว่าข้างในคืออะไร
จะ
ใครจะมีสตางค์ก็มีไป
อ่า
ใครจะไปเหยียบดาวก็ตามใจ
จะ
ใครจะคอยแข่งกันไปไหน ปล่อยตามใจเขา
ให้สุด หยุดหยุด
ขอแต่มีแต่เธอแต่เธอก็พอใจ เงินและทองอะไรก็ไม่เอา
โฟกัสบ้าง
มีแต่เธอก็ลืมความเหงา
อย่าดุกดิกตลอดเวลา
นั่นก็พอแล้ว สิ่งใด ดูเหมือนไม่ค่ คนไขว่และคว้ากันไป ไม่ขอยึดยื้อให้เหนื่อยใจฉันขอเธอคนเดียว โลกกลมๆจะเป็นของใครไม่เคยจะข้องเกี่ยว
ฮ่า ฮ่า
มีแต่เธอผู้เดียวก็สุขใจ
ฮ่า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 
เธอให้ใจจริงแท้และมีความหมาย
ชัดชัด ชัดชัด
เอาอะไรมาแลกก็ไม่ยอม
ไปจะจะ จะจะจะ ชัดชัดจะจะ and จะจะป้าจะ and ขึ้น and ขึ้น and hit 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 ดีแล้วดีแล้ว
สิ่งใดดูเหมือนมีค่า คนไขว่และคว้ากันไป ไม่ขอยึดยื้อให้ในใจฉันขอเธอคนเดียว โลกกลมๆจะเป็นของใครไม่เคย จะข้อง
And hit
เกี่ยว
and hit
มีแต่เธอผู้เดียวก็สุขใจ
ช้าช้า ช้า and หยุด
มีแต่ใจจริงแท้และมีความหมาย
ชัดชัด ระวังไมค์หลุดโฟกัส
เอาอะไรมาแลกก็ไม่ยอม เธอให้ใจจริงแท้และมีความรักให้เอาอะไรมาแลกก็ไม่ยอม
ระวังไมค์หลุดโฟกัส โพส จบท่านี้เหรอ ก็ต้องจบให้จบให้รู้ว่าจบอ่ะเพราะเมื่อกี้ยังไม่รู้ว่าจบหรือเปล่า
ไม่ยัง ไม่รู้อ่ะ
มุกจบยังไงก็ได้ให้รู้ว่าจบเมื่อกี้มันเหมือนเอาจบหรือเปล่าวะเนี่ยเข้าใจ feel ป่ะ ที่เหลือดีหมดแล้วไปปรับมา
จบท่านี้แล้วกัน
นั่นแหละเหมือนที่พี่บอกดีแล้วไปปรับเลย
อะไรดีวะ
โอ้ซิปลืมรูดอีก
เอา
มันอยากได้ตรงไหน
นี่เธอเรียนแบบฉันทำไม
ดีดีดี ซ้อมได้เลยซ้อมได้เลยทำให้เจ้าของ เหนื่อยก็พักนะอย่าซ้อมหนักมาก
เดี๋ยวเฮมซ้อมใหม่ ฮะ
ไม่ให้ซ้อม
เรื่องของแก
โอ้ย แหมเดี๋ยวนี้หัดพูดจา
เฮ้ย ใครสอนอ่ะ
ใคร อ้าวเหรอฉันสอน
คำว่าแกคำว่าฉันนี่คงไม่ได้มาเดี๋ยวเทมไม่เคยเรียกตัวเองว่าฉันมาก่อนนะอยู่กับถังเบียร์เยอะๆ
จริงอ่ะแป๊บนึงแป๊บนึงนะ
ไม่ถ้ามันจะดึง
ไปหนึ่งไปหนึ่ง
อะไรเหรอ
แต่เต้ยก็ไม่เคยเรียกบอกอย่างนี้กับพี่เทมเนาะเต้ยก็เรียกเต้ย
แล้วก็เขาบอกว่าให้ดึงไมค์ออกด้วยอะตอนท่อน
ก็ดึงตอนไหน
แล้วจะทำยังไง
แต่เทมไม่เคยเรียกตัวเองว่าฉัน
มันจะเป็นแบบประมาณไหน ตอนท่อนฮุกสุดท้ายอีกรอบนึง
วันผู้หญิงอ่ะ
ก็ใช่แต่มาอยู่กับมาอยู่รอบๆถังเบียร์เยอะแล้วมันติด
จะถอดมาแล้ว เอาแล้วก็
ทำไมอ่ะฉันเหมือนผู้หญิงเหรอ
ไม่ก็อยู่พูดฉันไงเทมธรรมดาเทมจะพูดผมไงเทมจะพูดผมผมผมแต่เดี๋ยวนี้เทมพูดฉันตลอด
มันติดอ่ะ